เดี๋ยววันนี้เนาะเราจะมาเล่นเกมกันนะทายชื่อผลิตภัณฑ์แบรนด์เนมนั่นเองเนาะเฮ้ยจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์ได้หรือเปล่า <laughs> เรียกว่าแบรนด์เนมแล้วกันเนาะแต่วันนี้เราจะมาเจอกับใครบ้างเนาะเดี๋ยวเราจะเติมเสี่ยวเกอเกอกับเสี่ยวเจียเจียเข้าไปข้างหลังเนาะก็คือเป็นการเรียกชื่อนั่นเองเนาะก็คือจะเป็นคนแรกนะครับเป็นเสี่ยวเกอเกอครับเสียงตบมือเย้
นี่ค่ะ
ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเพื่อนอุ้ยเนาะก็จะเป็นอุ้ยเสี่ยวเจียเจียครับเย
เย้้หนีห่าว
ต่อไปนะครับเป็นเพื่อนกวางเนาะเพื่อนกวางก็จะเป็น <laughs> กวางเสี่ยวเจียเจียครับ
ค่ะ
โอเคครับเนาะก่อนที่เราจะมาเริ่มเกมกันเนาะอย่างแรกนะวันนี้เราจะมาสอนหนึ่งประโยคเวลาเราตอบนะเราจะต้องพูดประโยคนี้ก่อนเนาะ <laughs> เราจะต้องพูดว่าหนาหลายปะหนีแค่นี้นะโอเคปะ
อืม อะไรนะ
นาหลายปานี
หนา
อะไรนะ
หนาหลายปะหนีรู้ไหมแบบว่าอะไรหนาหลายปะหนีหนาหลายปะหนีก็เอามานี่อะไรประมาณ
นะ
<laughs> เอาไว้พูดกับเพื่อนได้เนาะเวลาแบบเราจะไปแย่งของจากมือคนหนาหลายปะหนีนะ
นาหลายปานี
อ่า อะไรป้านี่อะไรป้านี่
โอเคห นาหลายปะหนี
นาหลายปานี
หนาหลายปะหนีโอเคอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะเราจะไม่ช้าคำที่หนึ่งเนาะตื่นเต้นไหมเฮ้ยอย่าเพิ่งนะใครแพ้มีบทลงโทษด้วยเนาะเดี๋ยวเรา
โอเคได้
<laughs> แต่ค่อยไปดูตอนสุดท้ายถือว่าแข่งกันจริงจังจะได้มีแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมีกำลังใจ
โอ้โห
<laughs> เพื่อนแบบมามองบนแล้ว
บทลงโทษ
ทุกวันนี้กูจำภาษาจีนได้สามคำอีสัตว์วอไอนี่วอไอนี่อีเหี้ย
<laughs> เพื่อน
<laughs> หนีช่วยหนา
ชื่อน่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆนี้เนาะเป็นเพื่อนเรียนศิลป์ภาษาจีนตอนมัธยมพร้อมๆกันนั่นเองเนาะดังนั้นพื้นฐานภาษาจีนทุกคนจะแน่นมากเนาะ
อืมเป๊ะเลยอ่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคำแรกเนาะเราต้องแย่งกันนะแล้วเดี๋ยวเราพูดเสร็จก่อน <laughs> เดี๋ยวพูดเสร็จก่อนนะแล้วให้เวลาคิด3
เฮ้ย ไอ้
วิเราจะพูดว่าอีเออร์ซันแล้วค่อยพูดแย่งกันนะใครพูดคำว่าหนาหลายปัญญีก่อนได้ตอบคำถามนะคำที่หนึ่งนะครับ
หลายปานี
กูสือก
หนาหลายปานีหนาหลายปานีหนาหลายปานี
ู สือ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเบสเสี่ยวเกอเกอตอบได้ครับ
ตอบได้ครับ
อ๋อนึกออกแล้วแต่ไม่ทัน
บอกเลยว่า <laughs> นี่เข้ากับเรามากเพราะว่าเป็นแบรนด์แพงๆหรูๆ
หืม
กุชชี่แน่นอน
เฮ้ยทำไมเก่งอ่ะทำไมเพื่อนเก่งมากอ่ะตอบถูกอ่ะเพื่อน
โอ๊ยทำไม
โอ้โห
เบนได้1 คะแนน
นึกออกนะแต่หนาหลายปาหนีไม่ทัน
อ่ะ
อยู่
เพราะกูเพิ่งดูข่าวแบ็คพิงค์มาจ้ะ
เพื่อนกวางจะว่าอะไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะให้เพื่อนเบนไปก่อน
โอเคเพื่อนเบนได้1
อืมหมด
คะแนนไปนะครับเฮ้ย1 คะแนนแล้วนะอย่าลืมนะมี10 ข้ออีกนะ
เฮ้ย
เตรียมตัวดี
ต่อให้เดี๋ยวต่อให้เพื่อน
ตื่นเต้นเลยเนี่ยมี10 ข้อ
เพื่อนจะต้องแย่งกัน คือแบบว่าตอนแรกเหมือนจะไม่จริงจังนะแต่เพื่อนเบนปุ๊บพอพูดปุ๊บมาเลยคือแบบว่าเฮ้ยทำไมมาดูง่ายเกินไปเหรอคำต่อไปครับ
อยากรู้ ขอแทรกนิดนึงนะครับอยากรู้ว่าคำตอบกวางเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
กุชชี่นี่แหละ
อ๋อแต่ขอโทษนะช้าไปหน่อยขอโทษจ้า
ช้าไง
เพื่อนต้องแย่งกันนะคำต่อไปนะครับเราจะเริ่มแล้วนะแต่อย่าเพิ่งแย่งกันนะคำว่าภูลาตา อี
ภาษาอังกฤษมีกี่พยางค์อ่ะ
<laughs> ภาษาจีนเหรอไม่
ผู้ลาตา
เฮ้ยเหมือนไม่เคยได้ยิน
อี
ผูลาตา
ซันครับ
ผูลาตา
ว่า
มึงกูแบงมากอ่ะ
ผู้ลาตาพูดเร็วๆสิ
นาไรปานีขอเดาได้ไหม
ผู้ลาตา อ่ะ
กุลตากุลตา
อ่ะอุ้ยเสี่ยวเจียเจียครับได้คำตอบนี้ครับได้ตอบคำถามข้อนี้อ่ะอย่าเพิ่งนะต้องเป็นเพื่อนอุ้ยก่อนนะครับอุ้ยเสี่ยวเจียเจียตอบครับ
ขอภาษาจีนอีกรอบค่ะ
ผู้ลาตา
พลาด้าเหรอ มั่วเลยนะ
เป็นคำตอบสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ก็สุดท้ายค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเย้
อ๋อ
เพื่อนอุ้ยได้1 คะแนนแล้วนะ
มันคือปู่ใช่ป่ะมันคือปู่
เดาเดา เออเห็นมันเป็นแบบ
ไปคือผู้
พอได้
ผูไง
คือเพื่อนฟังผิดอ่ะฟังเป็นกอไก่อีสัตว์กูก็แบบ
ว่าเป็นกูเหรอ
อะไรนะ โอเคใช่
เออ
โอเค
ใช่นะเป็นผู้ลาตาเพื่อนเว้น
แต่กวางรีบๆตามมานะ
มีกวางไม่ทันอีกแล้วเหรอ
นะตอนนี้เพื่อนกำลังจดคะแนนอยู่นะว่าข้อไหนเพื่อนใครได้อะไรเลยแบบอ่ะเพื่อนกวางมีอะไรจะพูดไหม
มีตื่นเต้นอะไม่ทันเลยอะ
เพื่อนต้องรีบทำคะแนนหน่อยนะ
เอออันนี้แบบว่าตื่นเต้นของจริงเนาะอ่ะคำต่อไปเนาะอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดแล้วนะคำที่สามครับลู่อี้เวยเติง
อะไรป้าดีนะอะไรป้าดีนะอะไร
อีกรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่งนะ
ทำไมมึงรู้เยอะทำไมมึงรู้เยอะ
เดี๋ยวดิ
ลู่อี้เวยเติงเนาะ
อะไรป้านี่อะไรป้านี่
อี
ตึง
ซันอ่ะ
อะไรป้านี่อะไรป้านี่ไม่มีใครแย่งกูเลยเหรอ
โอเคครับเบนเสี่ยวเบนเสี่ยวเกิดได้ครับอ่ะ
โอเคครับ
ฉันต่อฉันต่อถ้าเกิดเธอ
ไม่มี
อ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวฉันต่อ
ทางไม่มีทางไปถึงเพื่อนอุ้ยเพราะว่าอันนี้เผิงโยได้แน่นอนคำตอบก็คือหลุยส์วิกตอง
เอ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย ถูกต้องนะเฮ้ยเพื่อนเบนเก่งมากๆเลยอ่ะคือเพื่อนเบนเก่งมากๆ
สุดยอด อันนี้ เพื่อนเบนไปแอบเตรียมตัวมาป่ะเนี่ย
<laughs> ก็คือสิ่งส่งคำถามมาให้หลังไหม
เออแอบเตรียมตัวเปล่า
เฮ้ยเพื่อนเบนเก่งมากๆเลยอ่ะทำไมแบบว่าเฮ้ยทำไมแบบรู้สึกแบบว่าเฮ้ยตอบเร็วมากเลยพอฟังปุ๊บก็คือรู้เลยอะไรแบบเนี้ย
ไม่
ใช่ใช่ต้อง
เออ
อ่า
ยอมเขา
ความสามารถชีเน่สอนมา
เออ <laughs> อ้าวอาจารย์อยู่นะ
เนี่ยอาจารย์สวัสดีครับหนีห่าว
อ่ะคำต่อไปเนาะตอนนี้เพื่อนเบนมี2คะแนนนะครับเพื่อนอุ้ยมี1คะแนนนะครับเพื่อนกวางยังมี0คะแนนเนาะเพื่อนกวางต้องรีบทำคะแนนแล้วนะอ่ะคำต่อไปนะครับคำนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ตี
อะ
อ้าวเฮ้ย
ไรบ้านี่อะไรบ้านี่
อี
ยังไม่นับหนึ่งสองสามเลย
เดี๋ยวฟังนะอี
อ้าวอะไรอะ
ซันอ่ะเริ่มเร็วโอเคครับเพื่อนกวางครับกวางเสี่ยวเจียเจียได้ตอบคำถามข้อนี้ครับเฮ้ยทำไมถึงคิดแบบเนี้ย
อะไรบ้านี่ อะไรบ้านี่ ดีออดีออ ดีออมันเสียงมันได้อะ
มันมั่ว <laughs>
อ๋อ
<laughs>
เออ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับถูกต้องแล้วเอ้ยตีเอาก็คือ
มันใช่อะดีออ
Dior นั่นเองเนาะ
จริงๆรู้อะแต่ว่าอยากให้เพื่อนได้สักคะแนนบ้าง
เดียว
<laughs> มีการชมแล้วอ่ะ
แล้วบทนางเสียสละ
นางแจกคะแนน
ตีเอานั่นเองเนาะเป็นว่า Dior อ่ะคำต่อไปครับเราจะไม่ไปกันอย่างรวดเร็วปาเป่าลี่อี ซันครับ เพื่อนไม่แบงค์
<laughs> เก็บ
ปาเป่าลี่
คือถ้าไม่มีคน
เฮ้ยเพื่อนกวางต้องตอบ
ลองได้ไหมอ่ะไม่แน่ใจอ่ะ
ตอบนะได้แต่ต้องพูดคำพูดขึ้นมาก่อนว่าต้องพูดว่าอะไรครับ
นาไหลปะนี่
โอเค
ปลาเป่าลี่เหรอ
เพื่อนมันต้องรู้คำตอบนะไม่ใช่มั่วๆแล้วก็แบบ
เอาเลยเพื่อนกวางตอบมาได้เลยครับเพื่อนกวางตอบเลย
แอโร่เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแอร์
ไม่เอาไม่น่านะเพื่อน
ผิด ไม่ใช่มันต้องเป็น
โอ้รู้ละอะไรปะนี่อะไรปะนี่อะไรปะนี่
เฮ้ย เบนครับ
อะไร
เฮ้ย
เพื่อนเบน
อ่ะ
ไม่มันออกอีกแล้ว
ครับ
ขอเดานะเดาว่าโพเมโล
ผิดครับเพื่อนอุ้ยตอนนี้คำตอบเป็นสิ่งที่ตกที่เพื่อนอุ้ยนะปลาเป่าลี่พินอินเขียนยังไงครับภาษาอังกฤษเขียนคล้ายกันเลยขึ้นต้นด้วยตัวไหนก็ตัวนั้นเลย
ปลาเป่าลี่ อ๋อ
อ่ะ
เพื่อนกวางก็ตอบแล้ว
เรา เราขอต่อ
ตอบเพื่อนกวางตอบได้ครับแต่ว่าต้องพูดสโลแกนขึ้นมาก่อน
นาไหลปะนี่
นะ
โอเคเพื่อนกวางเสียวเจียเจียมีสิทธิ์ได้ตอบคำถามข้อนี้อีกรอบนึงครับ
บาเลนเซียก้าเหรอ
ผิดครับแต่ขึ้นต้นด้วยตัว
เก้า
B เหมือนกัน
พยางค์มัน
อะไรอ่ะ
แต่ขึ้นต้น
พยางค์มันได้เท่ากันไหมเพื่อน
มันก็สี่อ่ะ
ได้เท่ากันนะพยางค์ได้เท่ากันสามพยางค์เท่ากัน
เฮ้ยบัตรหนาไรปานี
โอเคครับเพื่อนอุ้ยครับเพื่อนอุ้ยอุ้ยเสียวเจียเจียมีสิทธิ์ได้ตอบครับ
บาเลนเซียก้า
เอาเพิ่งตอบไปเมื่อกี้
ไม่ใช่ครับเมื่อกี้เพื่อนกวางเพิ่ง
เอาเหรอ
เพื่อนตอบไปแล้วเพื่อนเพื่อนตื่นก่อน
ตอบไป เพื่อน กวางเพิ่งตอบไป
ฮัลโหล งง
อะไรอ่ะ
ปลาเป่าลี่กับปลาลองเซียก้ามันเท่ากันยังไงนี่
ก็แบบปอปอไง
คิดก่อน
ใช่ขึ้นต้นด้วยตัว B เหมือนกันแบรนด์อะไรที่ขึ้นต้นด้วยตัว B
เออ
บีเหรอ
ขึ้นต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบา
เบาเบา
ปาเป่าลี่
ปลาเป่าลี่จะมีคำใบ้ป่ะครับ
มีคำใบ้เหรอ
อ๋อมีคำใบ้ไหม
มีคำใบ้นะมีตัว
อ๋อ
B พยางค์แรกเนาะพยางค์ที่หลังเป็นชื่อผลไม้เฮ้ย รู้สึกว่าคำผลไม้ต่างๆจะลงท้ายด้วยคำนี้
เออ
อ่า
เพื่อน
เป็นแบบ
ปลาเป่าลี่เดี๋ยวเราขอดูผลิตภัณฑ์นิดนึงเนาะเราก็จำไม่ได้ว่าผลิตภัณฑ์เขาขายอะไรบ้าง
เป่าลี่
เป็นประเภทไหน ใบให้หน่อยประเภทไหน
เป็นประเภทน่าจะเป็นส่วนใหญ่น่าจะเป็นของผู้หญิงเนาะ
โอ้กูยิ่งแมนแมนอยู่ครับเนี่ย
แป้งมากเลยอ่ะคิดไม่ออกเลยอ่ะ
บาเป่าลี่
แรงจริงอ่ะ
อะไรวะใบสิเพื่อนเจ๋ง
คุ้นไหม
ใบเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
เจ๋งตาเกอใบหน่อย
เก่งตั้งกำลังใช้สติขั้นสูงสุดอัจฉริยะข้ามคืน
เป็นขึ้นต้นด้วยตัว B เนาะพยางค์ที่หลังก็เป็นตัว
อ่ะ
B พยางค์ที่สองก็เป็นตัว B เหมือนกันแล้วก็เป็นชื่อผลไม้อ้าวเพื่อนอุ้ย
อ๋อรู้แล้วนาไร นาไรปานี
โอเคครับอุ้ยเสียวเจียเจียครับ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มีแต่ตัวบีใช่ไหม
ใช่พูดมาเลย
บอบบี้บาว
อ๋อ
ไม่ใช่
อ้าว
เอาเออเราคิดไม่เหมือน
ไม่ใช่เป็นพวก
เพื่อน
กัน
ไม่ใช่เป็นพวกเสื้อผ้าหรือว่าเป็นพวกอ c เซสซอรี่น้ำหอมอะไรแบบนี้แบรนด์นี้จะขายแบบนี้คือเป็นแบรนด์
โอ้โอ้อะไรปะนี่อะไรปะนี่อะไรปะนี่
อ๋อ อ้าว เบนเสี่ยวเกอเกอร์ขอโทษครับเบนเสี่ยวเกอเกอร์ครับ
เอาตัวบีหมดเลยเหรอเอาไม่ใช่แล้วอ่ะเอาไม่รู้แล้วอ่ะจะตอบบาบาร่า
ตอบ ไม่
ตอบมาก่อน
เสียงคล้ายๆแล้วเสียงคำแรกคล้ายแล้วเสียงมาเกือบถูกแล้ว
เมื่อกี้เบนตอบว่าอะไร
ไม่กูไม่พูดกูไม่ให้มึงเดาได้
เป็น บาบาเว้ยกวางกวางบา
แต่ว่ามันจะเป็นเสียง
ว่าคำตอบข้อเนี้ย7 โมงเช้าพรุ่งเนี้ย เพราะมันกด
ปลาเป่าลี่เดี๋ยวเพื่อนจะกดส่งรูปไปให้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นของแบรนด์ยี่ห้อนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ไหนไหน
เดี๋ยวเพื่อนจะขออนุญาตเดี๋ยวเพื่อนจะขอรูปเดี๋ยวจะแคปรูปไปให้ดู
ไหนอ่ะ
แป๊บนึงสิเพื่อนกำลังจะแคปใจเย็นๆนะใจเย็นๆ
เย็น ใจเย็นเพื่อน
นึกอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
เพื่อน
บีหมดเลยเหรอ
บีหมดเลยเพื่อนส่งเข้าไปในแชทแล้วเนาะ
บีหมดเลย โทษนะเห็นรูปก็ไม่รู้
ทุกคนไปไหน เห็นรูปก็ไม่รู้
ไหนอ่ะ
ใช่
โทษนะเห็นรูปแล้วก็ไม่รู้อยู่ดี
ไม่มีปัญญาซื้อแบรนด์ดิ แบรนด์อะไรก็ โอ้ยมึงเจ้าของแบรนด์เขาจะมาฆ่าทำไมเรา
อ่ะเราจะ เพื่อนกวางต้องกลับเพื่อนกวางรู้ยัง อ่ะเราจะขึ้นต้นพยางค์
ไม่รู้
<laughs> ขึ้นต้นพยางค์แรกให้นะขึ้นต้นด้วยคำว่าเบอร์
เอาดาราไปนี่นะอะไรไปนี่นะอะไรไปนี่นะอะไรไปนี่
น่าอะไรปะนี่
อ๋อรู้แล้วไม่ทันแล้ว
เบนเสี่ยวเกอเกิดครับได้เจอตอบคำถามข้อนี้เพราะว่ากวางเสี่ยวเจียเจียไม่ได้พูดคำว่าหนาหลายปณีครับได้คำตอบว่าให้เบนตอบครับข้อนี้
โอ้ยถูกปะเนี่ย Burberry
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เออ
<laughs> ไม่ขายตรงไหนอะปลาเป่าลี่ Burberry เห็นป่าปลาเป่าลี่
เออ แล้วก็ลงท้ายแบบเป็นชื่อผลไม้ด้วย
เอาแต่ว่า เอ๊ะ
เพื่อนเบนได้3 คะแนนแล้วนะเฮ้ย
เอ้
คำต่อไปรู้สึกยังไงบ้างกับข้อคำว่าปลาเป่าลี่เดี๋ยวถามความคิดเห็นก่อน
ย
<laughs> เสียงคล้ายไหมมีความคล้ายไหม
รู้สึกแบงค์มากเลยค่ะคิดไม่ออกเลยอ่ะอันนี้ยาก
<laughs> อ่ะอันต่อไปนะ
บอกแล้วให้นอนไว
โอเค <laughs> อันต่อไปนะเสียงใน
ง่ายเออ
นาไหลปะนี่
เฮ้ยเพื่อนกวางครับกวางเสี่ยวเจียเจียมีสิทธิ์ได้ตอบคำถามข้อนี้
ชาแนลเหรอ
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้
เพื่อนกวางตีตื้นขึ้นมาแล้วนะตอนนี้2 คะแนนอุ้ยเสี่ยวเจียเจียต้องรีบตามมานะครับอุ้ยเสี่ยวเจียเจีย อ่ะคำต่อไป
เพื่อนกวางรู้ เพราะเพื่อนกวางถือแบรนด์นี้ใช่ไหมรู้
น่
เพื่อนกวาง
ไม่ค่ะ
า
<laughs> เพื่อนกวางไปเข้าช็อปที่จีนมาใช่ไหมแบรนด์เนี้ย
เศรษฐีชาแนล
ไม่มี
เศรษฐีชาแนล
<laughs>
คำต่อไปเนาะอันนี้ง่ายมากเลยอ้ายหมาชื่ออ้ายเฮ้ยยังไม่
น่าอะไรปะนี่
อุ้ย
ตอบเลยอย่าเพิ่ง <laughs> ให้ฟังอีกรอบ
ยังไม่นับ
ยังพูด
หนึ่งก่อน
เลย
ไม่จบ
ให้เพื่อนคิดก่อนยังพูดไม่จบเลยเพื่อนกวางรีบมากเลยอ้ายหมาชื่อเนาะอี
ใช่
ซันครับ
หมาชื่อ
ปะ
โอเคครับเพื่อนกวาง
อามานี่ใช่ป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ เกือบถูก <laughs>
<laughs>
แล้ว
กูเตรียมแบบ
อ้ายหมาชื่อ
ใช่หมาชื่อ
หาชื่อ
อ่ะนาอะไรปะนี่อีกรอบได้ไหมอ่ะ
โอเคได้อ่ะเพื่อนกวางตอบ
แอร์เมส
เป็นคำตอบที่สุดท้ายหรือเปล่าข้อนี้
สุดท้าย
โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนกวางมาช้าแต่มาเลยมาขึ้นมานะตอนนี้สรุปคะแนนก่อนนะตอนนี้เพื่อนเบนมี3คะแนนเนาะเพื่อนกวางมี3คะแนนเหมือนกันเพื่อนอุ้ยมี1คะแนนเท่านั้นนะครับเพื่อนอุ้ย
ไม่ได้การแล้วจะย่ามใจไม่ได้
ของง่ายๆหน่อย
เราจะ
เราไม่ค่อยรู้เลยอ่ะแบรนด์เนม
ของง่ายๆเลย อ่ะ
<laughs> ให้โอกาสเพื่อนอุ้ย
อันต่อไปครับอันต่อไปอันนี้ตามเสียงเลยอันนี้ตามเสียงเลยเนาะอาหมาหนีอีกรอบหนึ่งนะ
นาไหลปานีนาไหลปานี
อา หมาหนีเดี๋ยวพูดนะ
นาไหลปานี
อุ้ยเพื่อนอุ้ยแย่งเร็วอีทับตับเลยเพื่อนอุ้ย อี เออสันครับ
นาไหลปานีนาไหลปานีนาไหลปานี
เพื่อนกวางกวางเสียวเจียเจียมีสิทธิ์ได้ตอบก่อน
เยี่ยมมาก
อะไรนะเพื่อนกวางตอบหน่อยสิ
เอามานี่เอามานี่
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง อามานี่ครับ
เสียงคล้ายมากจริง
ไปให้ได้
อามานีนั่นเองเนาะอามานี่
วางแบ่งคะแนนให้เพื่อนอุ้ยบ้าง
เพื่อนกวางนำมาแล้วนะ
ๆโอเคโอเค
เอา
เพื่อนเบน
อ้าว
เหลือสองข้อถูกไหมอ่ะ
อ่ะอันต่อไปนะ ข้อ9แล้วข้อ9แล้วนะเนี่ยเหลืออีก2ข้อนะเนี่ย แต่ว่ามีข้อคะแนนพิเศษข้อสุดท้ายเนาะอ่ะข้อที่ 11 มีข้อ11ข้อบวก3คะแนน
ฉันยอม
ข้อที่11บวก3คะแนนอะไรนะ
คนชนะได้
คนชนะได้เสียงตบมือ
แล้วคนแพ้ล่ะ
แต่คนแพ้มี
คนแพ้มีผลลงโทษ
แต่คนแพ้มีลงโทษกู
คำต่อไปเนาะคำที่9อันนี้นะเป็นแบรนด์ยี่ห้อนาฬิกาแล้วกันเนาะจะใบ้ไว้ก่อนนะเป็นแบรนด์ยี่ห้อนาฬิกานะเหลา
เหมือนกูรู้ตัว
ลี่ชื่อ
นาไหลป้านี่นาไหลป้านี่
เหลา ลี่ชื่อ อีสันครับ
นาไหลป้านี่นาไหลป้านี่
ทำไมมึงรู้อ่ะ
เบนเสี่ยวเกอครับมีสิทธิ์ได้ตอบคำถามข้อนี้
คำตอบนั้นก็คือ Rolex
เฮ้ยทำไมถึงคิดว่าเป็นข้อทำไมถึงคิดว่าเป็นโรเล็กอะ
ต้องเลยครับ เอาจริงนะง่ายๆเลยเพราะว่าเสียงภาษาจีนกับภาษาอังกฤษมันจะมีความคล้ายคลึงกันบางอย่างมันพอจะแบบ อัพจูนได้ครับผม
เก่งเลยทีนี้เก่งเลย
เอ้ย
ถูกต้องไหมถูก
เออเก่งเลย
เป็นคำตอบที่ถูกต้องเย้
ต้องยอมเขา
เฮ้ย เพื่อนต้องยอมเขาจริงๆเนาะอ่ะอันนี้ข้อที่10เนาะข้อสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะ
อืมอืม
อืม
อันนี้เนาะจะเริ่มแล้วนะฟังดีๆนะ
巴黎世家。
อี
ไม่มึงรู้อีกแล้วอ่ะ
ซันครับ
เออไม่รู้เลย
อะไรป้านี่จริงๆคือรู้ว่าแต่อยากให้เพื่อนคนอื่นได้อะ
ถ้างั้นเพื่อนเบนรู้แล้วเนาะพิมพ์คำตอบมาในแชทแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถูกหรือเปล่านะ แล้วเดี๋ยว เราจะให้เพื่อนคนอีก 2คน
พิมพ์มาเลยเดี๋ยวกูจะได้เอาไปตอบ
มีคำใบ้มีคำใบ้ให้เพื่อนๆมีคำใบ้ให้เพื่อน
มีคำได้เพื่อนๆมีคำใบ้ให้เพื่อนหน่อย
อ่า
ๆตอนนี้ยังคิดกันไม่ออกใช่ปะตอนนี้ยังคิดกันไม่ออกใช่ปะมันเป็นคำที่ พวกมึงตอบกันมาแล้วอะ
เออใช่ใช่ใช่เป็นแบรนด์ที่ตอบมาแล้ว
นาหลายปานี
เฮ้ยเพื่อนอุ้ยครับให้เพื่อนอุ้ยตอบหน่อย
มันยาวๆปะคำตอบยาวปะ
เออถูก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 ตอบเลย
บาเลนเซียก้าเนี่ยเหรอ
ถูกต้องครับ เพื่อนอุ้ยเนาะได้อีกหนึ่งคะแนนเย้ อันสุดท้ายเนาะ
อืม
ข้อนี้บวก3 คะแนนเลยนะข้อนี้บวก3คะแนนใครได้ก็คือชนะเลยเนาะเตรียม
อ่า
นี่ฉันเหรอเนี่ย
ตัวนะ อะไรนะ
สรุปคะแนนหน่อยครับสรุปคะแนนหน่อยเท่าไหร่ละ
เอาสรุปคะแนนเนาะเดี๋ยวขอนับก่อนนะหนึ่งสองสามสี่
ไฟอยากชนะแรงมาก
เพื่อนเบนซ์มี4คะแน
โห
น เดี๋ยวชื่อเฟิร์นเพื่อนเบนซ์มี4คะแนนชื่อเฟิร์นนั่นเองเนาะเพื่อนกวางนะหนึ่งสองสามสี่เพื่อนกวางก็มีชื่อเฟิร์นเหมือนกันมี4คะแนนเฮ้ย
โอ้ชื่อเฟิร์น
เพื่อนอุ้ยนะครับมี2คะแนนนั่นเองเนาะข้อนี้ถ้าเกิดเพื่อนอุ้ยตอบถูกเนาะเพื่อนอุ้ยจะนำมาเลยนะเพื่อน2คนก็จะแพ้ไปเลยทีเดียวเฮ้ยเพื่อนอุ้ยต้องสู้นะข้อนี้ได้3 คะแนนแพ้คู่ได้เลย
นี่แพ้คู่ได้หรอ
เพราะว่ามันจะหมดเวลาแล้วมันนับถอยหลังเราแล้วไม่รู้ว่าเวลามันจะขึ้น
ของง่ายๆ กี่นาที
อีก7นาที อ่ะข้อสุดท้ายนะฝ่ากัวเอ้อหยีอย่าเพิ่งนะฟังดีๆนะฝ่ากัวเอ้อหยี เดี๋ยวแบบนึง
ฝ่ากัวเอ้อหยี
อุ้ยจริงๆรู้แล้วว่าแต่ว่า
อีกแล้วมึงรู้อีกแล้วเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าไม่รู้ชื่อที่ถูกต้องอ่ะ
ฝ่ากัวเอ้อหยี
มึงใบ้หน่อย
ฝ่ากัวเอ้อหยี
ใบอะไรล่ะใบกูก็แพ้สิ
เนี่ย
เอากูอาจจะนึกไม่ออกก็ได้
อ่ะเพื่อนจะใบ้ให้ฟังก่อนเนาะมันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นคำทับศัพท์นะฝ่ากัวเอ้อหยี
อ่า
มันเป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์แบรนด์หนึ่ง เอ้อหยีเป็นสัตว์ดุร้ายที่อยู่ในน้ำ เฮ้ยเตรียมตัวนะ
อุ้ย แบรนด์อะไรอ่ะ โอเค
เฮ้ย
โอ้ปะ
โอเครู้แล้วรู้
นาลายปาหลี
รู้เอาอะไรไปดิ
นาลายปาหลี
อะไรไปดิ
เพื่อน
นาลาย
อะไรไปดิ
อุ้ยครับ
ปาหลี
อีเออซานเพื่อนอุ้ยครับ
นาลายปาหลี
อะไรไปดิอะไรไปดิ
เพื่อนอุ้ยตอบครับหมาลายปานีนะเพื่อนอุ้ยเป็นให้เพื่อนอุ้ยตอบ
ลาคอส
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เอ้า เอ้า
ไม่อยากจะเชื่อว่าจะชนะ
กูงงเลยอ่ะ เอ้ากูงงเลยเนี่ย กูกูไม่น่าให้มึงข้อเมื่อกี้เลย กูโกรธแล้ว
กูขำจริงๆนะเนี่ย
กูแพ้ได้ไงงง
อ้าวใครแพ้ต้องโดนลงโทษนี่อีอี
โอ้ยคุณเหนื่อย อ๋อ
เหนื่อยมาก
เดี๋ยว โอเคเรามาสรุปคะแนนกันก่อนเนาะก่อนที่จะบอกบทลงโทษนะ เพื่อนกุ้ยนะครับแซงขึ้นโค้งขึ้นมาได้มาข้อสุดท้ายได้3คะแนนเนาะไอ้บวก3น้องหมดของเพื่อนอุ้ยเป็น5คะแนนอูเฟิร์น เพื่อนกวางเนาะกวางเสี่ยวเจียเจียมี4คะแนนชื่อเฟิร์น
เย
เพื่อนเบน้ มี4คะแนนชื่อเฟิร์นเหมือนกันคนชนะก็คือเพื่อนอุ้ยเย้ตบมือหน่อย
ง งงงงมาก
I am the winner
งง
เพื่อน
เพื่อนอุ้ย
ที่สุดแบบ
เบนซ์หัดยอมรับความสำเร็จคนอื่นบ้าง
งงงงที่สุด
คือเพื่อนเบนแบบว่าเตรียมพร้อมมาแบบเต็มที่แล้วว่าจะชนะแน่นอนเกมนี้
ถ้ารู้ว่าข้อนี้มึงจะตอบไปก่อนกู กูไม่ให้ข้อเมื่อกี้ บทลงโทษคืออะไรครับ
โอ๊ย
อืม
อันนี้ฮามากเลย สรุปก็คือเพื่อนเบนเฮ้ยคนที่จะ อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวคนที่แพ้เนาะอันนี้ไม่รู้ถือว่าเป็นการช่วยกันโปรโมทเพื่อนเนาะขอให้ถ่ายรูปที่รู้สึกว่าน่ารักที่สุดนะแบลที่สุด <laughs> 1 ถึง 2รูปเนาะโพสต์ลง IG แล้วกัน แล้วก็แท็กเพื่อนด้วยถือว่าช่วยกันแล้วกันเนาะ
อ้า รอรอ
โอเคไหม เออโอเคเนาะรอดู
รอดู เพื่อนเบนทำได้อยู่แล้ว
สองลูก
รูปนึงก็ได้หรือสองรูปก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองน่ารักสวยอะไรแบบนี้เนาะเราจะต้องเป็นเสี่ยวเจียเจียกับเป็นเสี่ยวเกอเกอที่มีคุณภาพใช่ไหม
ปวดหัว แล้วลงไอจีเราต้องแท็กเส่งต้าเกอเหรอครับ
ใช่ก็แท็กเพื่อนมาเนาะแท็กเพื่อนเพื่อนทุกคนแท็กเพื่อนเพื่อนทุกเดี๋ยวเพื่อนก็จะลงเหมือนกันเนาะแต่ว่าไม่ได้ลงน่ารักนะแต่ก็จะเดี๋ยวจะแคปรูปอันเนี้ยที่เราคุยกันเนาะไปลง
ช่วยเพื่อนโปรโมท อืม
<laughs> ใน IG นั่นเองเนาะจะหมดเวลาแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยรอดูรูปนะรอดูรูปของแบบเพื่อนเพื่อนเบนกับเพื่อนกวาง
จ้า
บ๊ายบาย
再见再见朋友。
ใจเจียน朋友们。